สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักกศิลาโหราชาแนลรู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 20 สิงหาคม 2563 เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ 1 เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของหุ้น สหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 7 หมายเลข 2หมายเลข 1หมายเลข 5หมายเลข 8และหมายเลข 4เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 72 75 และ 78 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลา ที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 3 หมายเลข 6 หมายเลข 2 หมายเลข 4 หมายเลข 8 และหมายเลข 1 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 36 32 และ 31 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 5 หมายเลข หมายเลขแรกหมายเลข 6 หมายเลข 9 หมายเลข 3 หมายเลข 2 และหมายเลข 5 เป็น 5 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 5 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 2 คู่ คู่แรก 69 และ 62 เป็น 2 คู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับ 3 ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการจับตัวเลขในแต่ละหุ้น ให้ช่วงเวลานั้นๆให้ท่านอีกด้วย สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชา โหราศาสตร์เบื้องต้นและวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส ATM ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชา โหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อ และสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ